อีกเรื่องหนึ่งเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่ลิฟต์ของสถานีรถไฟฟ้า คืออย่างนี้ครับลิฟต์นี้เนี่ยนะคือตัวของผู้พิการที่นั่งวีลแชร์เนี่ยเขาถ่ายคลิปแล้วเขามาลงไว้เขาบอกเขาน้อยใจกับการที่จะใช้ลิฟต์แต่ปรากฏคนปกติคนแข็งแรงเนี่ยก็เหมือนกับไปแย่งใช้ลิฟต์อะก็เลยถ่ายคลิปนี้มาเป็นการสะท้อนความรู้สึกครับ
อย่าเอากูไปเทียบกับใครได้ไหมกูเองก็รู้ว่ากูไม่เอาไหนกูก็มีแค่มึงอย่าเอากู
คุณผู้ชมจะบอกว่าเพราะเจ้าตัวในที่สุดก็บอกว่าผมน้อยใจกับการที่ทำไม
ค่ะ
คนปกติเนี่ยที่เขาแข็งแรงดีเนี่ยคือไม่หลบให้ผมหน่อยเหมือนกับเจ้าตัวพยายามที่จะขอทาง
ค่ะ
ขอใช้ลิฟต์อะไรเงี้ยนะครับก็เลยเนี่ยเอาภาพเนี่ยมาลง
อืม
แต่เรื่องนี้มันมี2มุมนะคุณผู้ชมเดี๋ยวลองฟังในมุมเจ้าของคลิปก่อนก็คือพี่ที่นั่งวีลแชร์คนนี้นะครับบอกว่าเป็นภาพเหตุการณ์เกิดขึ้นที่สถานีรถไฟฟ้าในเขตจตุจักรแล้วก็เจ้าของคลิปบอกว่าลิฟต์เฉพาะคนพิการที่ใช้รถเข็นวีลแชร์แต่คนพิการที่นั่งก็คือนั่งแช่อยู่ตรงนี้ไม่ได้ขึ้นลิฟต์นะครับปรากฏว่าพอเนี่ยเขาก็เนี่ยลงคลิปกับข้อความสั้นๆแบบเนี้ย คนก็เข้าไปคอมเมนต์ถ้ามองในมุมของคนที่เห็นใจก็จะบอกเออใช่นี่ทำไมใจดำจังเลยอ่ะ
อืม
เนี่ยทำไมใจดำจังเลยไม่ยอมหลบให้กับผู้พิการวีลแชร์ได้ใช้ก่อนบางคนนี่ถึงขนาดต่อว่าเลยนะบอกคนปกติเนี่ยเขาปกติแค่ร่างกายแต่ใจเขาพิการนี่คือในมุมของคนที่ไปตำหนิ
อ๋อ ค่ะ
คนที่ไม่ยอมหลบให้แต่มันก็มีบางมุมที่ออกมาพูดเหมือนกัน
บอกว่าเอาจริงๆจุดเนี้ยรถไฟฟ้าเขาแจ้งไว้ชัดเจนว่าผู้ไม่พิการก็ใช้ลิฟต์ได้นะเพียงแต่ว่าจะต้องดูแลผู้พิการก่อนว่าอย่างนั้นเถอะซึ่งเจ้าของคลิปพี่ผู้พิการคนนี้ค่ะก็เข้าไปตอบคอมเมนต์บอกว่าขอบคุณแต่ในความรู้สึกก็คือว่าขนาดขอทางแล้วอะณวันนั้นน่ะยังไม่หลบทางให้เลยค่ะก็เลยจะต้องมารออยู่ข้างล่างเป็นภาพแบบนี้ยอมรับว่าน้อยใจจริงๆค่ะอยู่สังคมเดียวกันควรจะเท่าเทียมรู้จักเผื่อแผ่กันนะคะทำให้อดน้อยใจไม่ได้พอเจอแบบนี้ค่ะ
คุณผู้ชมครับขอความเห็นใจขอความเมตตากันหน่อยนะ
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.